อยู่ที่ใดวะ
กำลังส่งให้คนไปตามมาพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ต้องร้อง
ไม่กลัวเจ้าค่ะ
แม่วันทอง ไม่ต้องกลัว ทำใจให้สบาย อยู่กับพี่
เจ้าค่ะ
เข้าเฝ้าพระองค์ท่าน ขอเดชะ กระหม่อม พระกายบุรี พร้อมด้วยแม่วันทอง มาโหมเฝ้าพระองค์ท่านพระพันวษาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เออ มึงรอกูก่อนไอ้แผน ครับ ครับ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับกราบขอบคุณ
ไอ้ช้างมาทำไม
ขุนช้างมายื่นฎีกา หาว่าขุนแผนนะบุกรุกบ้านเขา
ไอ้แผน
พุทธเจ้าค่ะ
ไอ้ช้างมันมาบอกกู
เอาไป
ว่ามึง บุกรุกบ้านเขาในยามวิกาล ทำร้ายข้าไทยในบ้านเขาด้วยเป็นความจริงหรือไม่
ขอเดชะ กระหม่อมใช้ขุนแผน ไม่เคยบุกรุกขึ้นบ้านใคร แล้วไม่เคยฆ่าใครตายด้วยพุทธเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าเองพุทธเจ้าค่ะ แต่ข้าพเจ้า ไปรับตัวคุณแม่วันทองมาเพียงเท่านั้น ยังไม่ได้ทำร้ายใครเลยแม้แต่คนเดียวพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ได้ทำร้ายใคร
พุทธเจ้าค่ะ
ไอ้ช้าง
พระเจ้าค่ะ
มึงเห็นกับตามึงเองหรือเปล่า
เออเออ
ตอบ
เออฝ่าบาท ก็มา ก็ เออ
มึงไม่เห็นกับตาตัวเอง แต่มาใส่ความคนอื่น เดี๋ยวมึงกับกูต้องคุยกัน กูจะสะสางทีละคดีความ ว่าแต่ อีผู้หญิงที่ชื่อวันทอง มันอยู่ทางด้านไหนวะ
หม่อมฉันวันทอง ถวายบังคมด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ
อีวันทอง กูไม่เข้าใจ ว่าทั้งไอ้ช้าง ไอ้แผน ยศถาบรรดาศักดิ์ของมัน ก็สูงขั้นนัก ทรัพย์สินสลิงคาร ก็หาได้น้อยหน้าใคร มันเลือกผู้หญิงได้มากมี แต่เพราะอะไรมันทั้งสอง ต้องมาจมปักอยู่กับผู้หญิงอย่างมึง ทั้งที่มึง ก็เป็นแค่อีวันทองสองใจ
พระอาญามีพ้นเกล้า หม่อมฉัน ไม่ใช่หญิงสองใจพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้ามึงไม่ใช่หญิงสองใจ วันนี้มึงก็ต้องเลือกว่ามึงจะอยู่กับไอ้ช้างหรืออยู่กับไอ้แผน
ที่ผ่านมา หม่อมฉันรักชายคนเดียว นั่นก็คือพ่อขุนแผนพระพุทธเจ้าค่ะ
มึงก็อยู่กับไอ้แผนสิวะ
แต่หม่อมฉัน ไม่เคยจะอยู่กับขุนแผนพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ใครจะอยู่กับไอ้แผน มึงก็ไปอยู่กับไอ้ช้าง
หม่อมฉัน ไม่ได้รักขุนช้าง
อุบะ อีหญิงสองผัวชั่วชาติ อย่างไรก็แล้วแต่ มึงต้องเลือกว่ามึงจะอยู่กับใคร
พ่อขุนแผน คือรักแรก รักเดียว และวันทองก็ยังรักตลอดมา แต่พ่อแผนทำให้วันทองต้องเจ็บช้ำน้ำใจ จนมีพ่อช้าง ถึงพ่อช้างจะรูปชั่ว แต่คำน้อย ก็ไม่เคยด่าว่าให้วันทองต้องเจ็บช้ำน้ำใจ
อีวันทอง
จนวันทองมีลูก วันทองก็รักลูก ดังแก้วตาดวงใจพุทธเจ้าค่ะ
ยังไงมึงก็ต้องเลือก
แม่จ๋า แม่มาอยู่กับช้างเถอะนะ ช้างรักแม่นะ
วันทอง เชื่อมั่นในตัวเอง เลือกสักทางหนึ่ง กลับมาอยู่กับพี่
คุณแม่ครับ คุณแม่อยู่กับลูกนะครับคุณแม่ ลูกดูแลคุณแม่ได้ นะครับคุณแม่
อีวันทอง
เลือกไม่ได้เจ้าค่ะ
วันทอง
เอ้ยครานั้น พระองค์ ผู้ทรงพบ
ดูเจ้าค่ะ
ฟังจบแค้นครั้ง ดังเพลิง ไหม้ เมื่อดินประสิว ปิวติด กับพิษไฟ ดูทำได้ อีวันทอง
ฝ่าบาท
มึงจะเลือกข้างไหน ไม่ว่าได้
แล้วเจ้าค่ะ
เพราะน้ำใจ มึงประดัง เข้าทั้งสอง ออกน น เข้านี่ มีสำรอง
ฝ่าบาท
ยิ่งกว่าท้องทะเล อันล้ำลึก
กลัวแล้วเจ้าค่ะ
จอกแหนแพเสา สำเภาใหญ่ จะทุ่มถมเท่าใด ไม่รู้สึก เปรียบมหาสมุทร อันสุดลึก น้ำลึกหรือจะใหญ่ กระทั่งดิน
กลัวแล้วเจ้าค่ะ
อันหินผา หาหาบ มาทุ่มถม ก็ต้องจม สูญหาย มาลายสิ้น อีหญิงถอย จันไร ใจทมิน
กลัวแล้วเจ้าค่ะ
เปรียบเพชรนินที่เกิดในอาโจ ลูกก็งาม น้ำก็เพาะ น้อยไปหรือ
กลัวแล้วเจ้าค่ะ
ไม่รักชื่อ รักสัตว์ ดังเส้นผม แต่ว่าสัตว์ มันยังดี มีนิยม สมาคมเมื่อมาถึง ฤดูมัน มึงมันถอย ยิ่งกว่าถอย ที่ท้ายเมือง
แม่ตาด้วยเจ้าค่ะ
จะเอาเรื่องไม่ได้ สักสิ่งสรร เที่ยวละโมบ โลภตัณหา ตาเป็นมัน สักร้อยพันให้มึง ไม่ถึงใจ อันหญิงชั่ว มีผัว ข่าวแล้วคนเดียว
กลัวแล้วเจ้า
หารุมตอมกันเกลียว อย่างมึงไม่ หนักแผ่นดิน ของกูจะอยู่ไง
แม่ตาด้วยเจ้าค่ะ
เฮ้ยไอ้ไว ก็อย่านับเป็นมารดา
ทรงได้โปรด
กูเลี้ยงดูให้มึง เป็นคนหมื่น คนอื่นรู้เป็นแม่ จะขายหน้า
ฝ่าบาท
เฮ้ยไอ้ช้าง ไอ้แผน ทั้งสองครา กูจะหาเมียให้อย่าอะไร
ทรงได้โปรด
อีกาลกินี อีเพศยา เฮ้ยมันไม่น่าเชยชิด พิสมัย ที่รูปสวยรวยสม มีทมไป จงตัดใจเสียเถิด อีคนนี้
ฝ่าบาท
ว่าวะเว้ย เฮ้ยพญา ราชมัน อยู่ไหนวะ
ทรงได้โปรด ฝ่าบาท เมตตาวันทองด้วยพระเจ้าค่ะ
ฟังคำสั่งกู จิกหัวมันไปฟัน ให้เป็นผี อกขอมัน เอาขวานผ่า อย่าปราณี อย่าให้มีโลหิต ติดดินกู ตั ไปตอง ลองเลือด ให้หมากิน ถ้าตกดิน จะอัปรี กาลีอยู่ จงจับมันไปฟันให้ยิงชาย ทั้งหลายดู สั่งเสร็จ เสด็จสู่
ฝ่าบาท
ตำหนักใน
ส่งได้โปรด
จับตัวมันไปตัดหัวมันเดี๋ยวนี้
ไม่ตามวันทองด้วยฝ่าบาท
สิ้นคำดำรัส
ส่งได้โปรด
สมเด็จพระพันวษาก็เดินจาก
พระองค์ท่าน
คุณแม่ คุณแม่
สร้างความเสียใจทุกคน
เมื่อคำสั่ง สิ้นสุด
แม่
พี่แผน แทบหยุดหายใจ
ช้างขอโทษนะ
เห็นวันทอง ร้องไห้
ช้าง
เมื่อถูกสั่งให้ ประหาร พี่มี วิชาท่วมหัว
คุณแม่
แต่ดูเหมือนผัวเลยละ เมียปล่อยชีวิต ผิดจังหวะ ถึงคราวต้องอวสาน
แม่ช้างขอโทษนะ
เสียงสั่ง หลักเอ่ย
ช้างขอโทษนะแม่นะ
วันทองหัวใจ สะเทือน
ไป
คำสั่ง ราชา
ไอ้ปากเฮ้ย
มันพระมาเชือน หัวอกสะเทือนสะท้าน
ช่วยเจ้าไม่ได้
ลูกรักคุณแม่ วันทอง เข้าประคองกอดแน่น ทำอย่างไรหนอ พ่อแพ้ ลูกสุดแสนสงสาร
แม่วันทอง ของคุณช้าง
คุณแม่
ก็ต้องนอนค้างสะอื้น ที่เคยกอดน้องทุกคืน เหมือนอื่นในกลืน น้ำหวาน ตอนนี้ไอ้ช้าง หัวใจ ต้องนอน หัวไทย กระดาน
แม่เธอด้วยลูกค่ะ
แม่จ๋า
แล้วลูกค่ะ
และแล้ว เพชรฆาต
อย่าพลาด
ก็นำตัว
ก่อน
แม่
ของแม่วันทอง สู่แดนประหารชีวิต
แม่